ครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้มาเบิ่งเรื่องราวของ คลัตช์นะครับ ระบบคลัตช์นะครับ ระบบใส่เกียร์นะครับ ของ วีโก้นะ วีโก้แชมป์นะครับ ปี 13 นะครับ 13 14 นี่แหละ คือ อย่างขั้นเนี่ยเวลาเฮาสตาร์ทเครื่องมาแล้วครับใส่เกียร์หนึ่งเนี่ย มันสิดันบ่ค่อยเข้าดอก ดันแบบติดๆนะครับ ดันแบบติดๆ คือว่าสิมีอาการแบบนี้ตลอดนะครับ ช่วงเช้านะครับ ช่วงที่เฮาขับรถ ขึ้นรถใหม่ๆนะครับ ก็ด้วยอาการของมันเนี่ย มันก็คือ หวีเนี่ยครับ หวีเนี่ยมันสิล้า มันล้าแล้วนะครับ มันล้าแล้ว มันสิบ่มีแฮงกดข้างล่างให้มัน ข้างล่างมันยกขึ้นมาบ่ล่ะ เนี่ย ตัวนี้มันสิแบบ เหมือนมันแบบจุ่มๆอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันสิแบบ เหมือนมันแบบ บ่นั่นแหละ มันล้าแล้วนะครับ แผ่นตัวเนี้ย ไอ้ตัวกดเนี่ยครับ เห็นบ่ ช่องระยะห่างมันสิห่าง มันสิห่างหน่อยๆนะครับ เบิ่งอันนี้มันสิห่างแบบหลายๆนะครับ แบบ มันจะเห็นความแตกต่างกันได้ชัดเจนนะครับผม ก็คือเฮ็ดให้ จังหวะที่เฮากดเนี่ย กดตัวนี้ลงไปเนี่ย กดตัวนี้ลงไปเนี่ย มันสิบ่มีแฮงครับ มันสิบ่แข็ง เพื่อที่ไปยกด้านล่างนะครับ เนี่ย ยกนี่ ยกนะครับ ยกตัวนี้หนีจากหวีเนี่ยนะครับ โอ้ย จากไอ้แผ่นคลัตช์เนี่ยนะครับ แผ่นคลัตช์เนี่ยมันต้อง ให้มันหนีนะครับ บ่ได้ให้กดแผ่นคลัตช์อยู่นะครับ เวลาเขาเหยียบเนี่ย เหยียบตัวนี้ลงเนี่ย เหยียบตัวนี้ลงเนี่ย ไอ้แผ่นตัวนี้นะครับ มันก็สิยกหนีจากแผ่นคลัตช์ตัวนี้ ยกหนีจากแผ่นคลัตช์ตัวนี้ ในกรณีนี้ก็คือตัวเนี้ย เวลาเขาเหยียบลงไปเนี่ย ที่มันล้าลงไปแล้วเนี่ย มันบ่มีแฮง บ่มีแฮงกด บ่มีแฮงกดนะครับ บ่มีแฮงกดให้ตัวนี้ยกหนีนะครับ บ่มีแฮงกดให้ตัวนี้ยกหนี ไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันก็สิติดอยู่กับไฟวินนะครับ มันสิคนละส่วนกัน มันสิสามารถขยับหนีจาก แผ่นคลัตช์ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือการมันล้าของเขาแล้วเนี่ย มันก็คือ เหยียบลงไปมันก็มีแต่ ลงไปนะครับ กดลงไปซื่อก็คือมันนิ่มอ่ะ มันนิ่มอ่ะ มันบ่แข็ง กดลงไปมันก็สิเฮ็ดให้ตัวนี้ บ่ยกนะครับ บ่ยกหนีจากแผ่นคลัตช์ มันก็เลยให้เฮาเนี่ยใส่เกียร์รู้สึกยากแหน่หน่อยนะครับ เวลาเฮาสิใส่เร็วๆก็ใส่บ่ได้ติดนะครับ เขาบ่เข้านะครับ แบบนี้มันก็สิพาให้เฮ็ดให้เกียร์เฮานี่พังนะครับ พังได้เร็วขึ้น เพราะว่า มันสิบ่มีกัน มันสิหนีกันหน่อยๆ แม่นบ่ล่ะครับ แต่ถามว่าออกโตมันก็ได้ดอก เพราะว่าคลัตช์มันก็ มันยังมีเหลือให้เกาะอยู่นะครับ คาดเนี่ยในระยะขนาดเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าพระเจ้าเคยเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วเพราะว่าอันนี้มันเป็นของแท้นะครับ แต่ว่ารถแล่นไปประมาณแสนกว่าโลนะครับ 160,000 170,000นะครับ เนี่ยมันแบบ มุดเนี่ยครับเห็นบ่มันยังเนี่ยมันขาวๆเนี่ยก็คือห้อยมันสีแล้วนะครับ คือว่าเบิดพอดีนะครับ เบิดพอดี ที่มันสมควรสี ไอตัวเนี้ยมันสีเสื่อมคุณภาพของมันนะครับผม ก็คือประเด็นนี้อาการนี้ก็คือ นี่แหละมาจากที่ สาเหตุมาจากที่แบบว่าห้องใส่เกียร์ยากนะครับที่ยังเมื่อเช้าผู้ใดเคยถามว่าถามผมว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างพี่มันคือใส่ยากแท้มันคือ มันเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยมันคือเป็นยากแท้ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ ประเด็นมันก็คือ ปัญหามันคือจุดนี้แหละครับผมถ้าเกิดเข้าไปตั้งฉากอยู่มองแป้นเหยียบแล้วเนี่ยมันใส่บ่ได้เนี่ย ก็คือยกคาดอย่างเดียวครับเพื่อจะให้อาการนั้นมันหายนะครับถ้าที่ฟื้นขี้ต่อไปเดี๋ยวเขาที่เฮ็ดให้เกียร์มันพังนะครับเวลาเขาใส่มันใส่ยากนะครับ มันใส่ยากก็แหละถ้าเกิดบ่ ค่อยๆเฮ็ดบ่ค่อยๆทำมันก็ สิเฮ็ดให้เกียร์เขาผ่านพังเพราะเขาดึงแห้งหมดแล้วครับ ถ้าให้ดีอ่ะเปลี่ยนออกเลยดีกว่าครับผม จังใดก็ได้เปลี่ยนแท้เปลี่ยนสาเปลี่ยนเร็วนะครับผม แล้วเขาก็จะได้ขับรถให้การขับขี่การ control รถให้มันก็จะได้ เต็มร้อยนะครับบ่ว่าเที่ยวเทิงพะวงใส่เกียร์บ่ได้เทิงพะวงคันเร่งเทิงลงเบรกเนี่ย มันก็จะเฮ็ดให้เราขับรถลำบากนะครับ แล้วผมพวกอุปกรณ์พวกนี้มันก็ธรรมดาแหละมันก็ย่อมสิเสื่อมตามของมันเนาะเอียงก็ได้เสื่อมตามสภาพของเขาระยะเวลาของเขานะครับ ครับผมคลิปนี้มันก็ผมก็สิเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อจะ แค่บอก กันว่าอาการนี้มันเป็นอย่างคือจังใส่ยากนี่แหละคือปัญหาของมันนะครับผม ก็คือมันจะมีผมเฮ็ดคลิปไว้อยู่อันการตั้งอันฉากจากแป้นเฮาเหยียบคลัตช์นะ เฮาก็ตั้งได้ซ้ำนั่นแหละถ้าตั้งแล้วมันกดเกินไปก็ บ่มีประโยชน์ครับก็ อันก็แค่แก้ปัญหาต้นทางซื่อครับ ตรงนั้นนี่ ก็คือแค่แก้ปัญหาต้นทาง ถ้าตรงนั้นบ่หายจังไรก็ต้องเสียเงินยกคลัตช์นะครับ ครับผมในคลิปนี้ก็ผมก็จะสรุปไว้ประมาณนี้นะครับ กดถูกใจอย่างไรก็กดยกโป้ไว้นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อมาเล่นเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ เข้าเกียร์ยากนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ เอานิ้วเดียวเข้าก็ได้ครับเนี่ย เกียร์หนึ่งครับผม เกียร์สองครับผม เสียตังค์แล้วกัน นะครับ เข้าแบบ สบายๆแล้วครับรถเข้าเกียร์ได้ก็ได้ครับเข้าแบบสบายๆขนาดรถขยับอยู่นะครับเข้าเกียร์หนึ่งก็สบายๆครับขนาดรถขยับอยู่นะครับไม่มีการแบบนี้กันนะครับ ก็คือ เสียตังค์ไปแล้วเนาะอีหยังมันก็แบบออกมาดูดีเบิดแล้วนะครับผม ก็ในงบการยกคาดไม่เบิดนะครับ ยี่ห้อเทียบนะครับก็ยี่ห้อเทียบของแท้แหละนะครับ ยี่ห้อเทียบของแท้นะครับ ก็มาถึง 6,000นะครับ 5,000นี่นะครับเฉพาะค่าของนะครับบ่รวมค่าแรงค่ายกนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม